สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูแพ็คนะคะ จะมาสอนในเรื่องของมาตราตัวสะกดกันนะคะ ว่ามีกี่มาตรานักเรียนอยากรู้กันไหมเอ่ยครูแพ็คจะพาไปดูกันนะคะ
มาเรียนรู้กันดีกว่าค่ะเด็กๆ ตัวสะกดตรงตามมาตรา ตัวสะกดตรงตามมาตรามีกี่มาตราคะเด็กๆทราบไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดสี่มาตรานั่นเอง มีมาตราอะไรบ้าง แม่กง แม่กม แม่เกย แม่เกา มาตราตัวสะกดแม่กง คือคำที่ลงท้ายด้วยงองู เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ ยอ อางอ ยาง ยาง ตอ แอ งอ แตง แตง ยอ อุ งอ ยุง ยุง ดอ อึ งอ ดึง ดึง คำเหล่านี้นะคะ จัดอยู่ในมาตราแม่กงทั้งหมดค่ะ ต่อไปมาตราแม่กม คือคำที่ลงท้ายด้วยมอม้า นอ โอ มอ นม นม คอ โอ มอ โคม โคม ขอ เอะ มอ เข็ม เข็ม คอ รอ อี มอ ครีม ครีม คำเหล่านี้ก็จะจัดอยู่ในมาตราแม่กมนะคะ ต่อไปมาตราแม่เกย คือคำที่ลงท้ายด้วยยอยักษ์ มาดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ นอ เอยอ เนย เนย พอ ลอ อยอ พลอย พลอย ลอ อายอ ลาย ลาย มอ อัว ยอ มวย มวย คำเหล่านี้ก็จะจัดอยู่ในมาตราแม่เกยนะคะ ต่อไปมาตราแม่เกาคือคำที่ลงท้ายด้วยวอแหวน ยกตัวอย่างเช่น ดอ อาวอ ดาว ดาว หอ อิ วอ หิว หิว มอ แอ วอ แมว แมว จอ เอีย วอ เจียว เจียว คำเหล่านี้ก็จะจัดอยู่ในมาตราแม่เกานะคะ ข้อสังเกต คำที่ไม่มีตัวสะกดจะอยู่ในมาตราแม่กอกา รวมทั้งตัวอเช่นกันค่ะ แม่กอกา คำที่ไม่มีตัวสะกด คำเหล่านี้นะคะก็จะเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาทั้งหมดค่ะ ตัวสะกดตรงตามมาตราก็จะมีแม่กง แม่กลม แม่เกย แล้วก็แม่เกลนะคะ
กันต่อนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ